สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็ย่างหาร้านอาหารละบัดนี้พี่น้องจ้ามีร้านใดเปิดในเงียบมาก เมืองนี้เป็น เมืองท่องเที่ยวนะ แต่ช่วงนี้มันหนาวอยู่ก็เลยเงียบ เดี๋ยวมีบางร้านเปิดนี่ไงร้านนี้เปิดอยู่ แต่ว่านั่งในร้านปกติเขาจะนั่งด้านนอก นี่อาหารที่เราสั่งมาแล้วพี่น้อง ยายพรก็กิน fish and fry แล้วก็ของคุณชายก็ อาหารโปรดเขา คือ พิซซ่า <laughs> เคบัม นี่จ้ะพี่น้อง พิซซ่าอยู่นี่กะราคาพอๆกันกับบ้านเฮาล่ะจ้ะ อยู่นี่ถาดละ149โครนเนาะ คิดเป็นเงินบ้านเฮาโอ้ยแพงกว่าอยู่นะ หรือพอๆกันนะ400กว่า500 400กว่า ถ้ามันคิดเป็นเงินบ้านเฮา400กว่าบาทนี่ล่ะพี่น้อง ราคาบ่แตกต่างกันกับอยู่เมืองไทยหรอกจ้ะพิซซ่า ราคาพอๆกันจ้ะ ด้านนอกก็สีขาวๆพี่น้องชมวิว วิวหิมะอันบ่แม่นหิมะอันน้ำแข็ง ทะเลมันเป็นน้ำแข็ง ปกติจะสวยงามมากเลยนะเมืองนี้ ดูร้านเขาตกแต่งสิคะ โอ้ยคลาสสิกมาก หม้อไหกระทะ เนี่ย เครื่องทำครัวทั้งนั้นเลย ตรงนู้นก็เป็นเขียง ผนังตรงโน้นเป็นเขียง สวยดีเนาะ ตกแต่งแปลกดี มีแต่เกี่ยวกับของในครัวเลย เขามีชั้นสองด้วยนั่นน่ะ บันไดขึ้นไปข้างบนนะ เนี่ยค่ะ อาหารอร่อยอยู่นะคะ นี่ โอ้ย เท่คักพี่น้อง เบิ่งได้น่ะ มีแต่เครื่องทำครัวเลย แต่เป็นทองเหลืองเป็นอะไรนะ ถ้าบ้านเรากระทะทองใช่ไหม ทองเหลืองโคมไฟก็สวยน่ารักค่ะ ตรงนี้จะเป็นแก้วไวน์ อันนี้โชว์นะคะเนี่ย แก้วไวน์ เนี่ยเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็เดินออกมาชมวิวกันค่ะพี่น้องค่ะ เบิ้ง เดี๋ยวไปชมวิวนำกันละค่ะ หิมะ ระวังลื่นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย be careful. นี่พี่น้อง เป็นตะมื่นเนี่ย ว้าว försiktig ใส่รองเท้าผ้าใบมาเด้ คิดว่าอันมันบ่มีหิมะแล้วเนาะพี่น้อง คิดว่าคือทางสต็อกโฮล์มมันบ่แม่นบาดนี้ อันนี้มันเหนือขึ้นมาเหนือสต็อกโฮล์มขึ้นมาแม่พี่น้อง ขึ้นไปอีกก็สิหนาวไปอีกเด้ มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ชั่วโมงหนึ่งขับรถชั่วโมงหนึ่งจาก อุปซาลามา ไงกระโดดลงไปด้วยนี่ <laughs> กระโดดลงไปก็สิลื่นเนาะมันเป็นน้ำแข็ง ท่าจอดเรือนะคะ สวยนะพี่น้อง บ่มีแดดไหม เฮ้ย หนาว ท่าจอดเรือ โอ้ย เสียง แตร ร้านอาหารนี่ก็ปิดก็เปิดอยู่ใน แต่ด้านนอกเบิ่งนี่เป็นน้ำแข็งเบิดเด้อค่ะ น้ำแข็งหมดเลย บรรยากาศนะคะ เย็นพี่น้อง <laughs> เย็นข้างกระไตสั่นงอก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  เนี่ย น้ำแข็ง ปลามันก็ยังอยู่ใต้นั้นนะพี่น้องปลาบ่ตายเด้อยู่ใต้น้ำแข็งนั่นแหละปลา ปลาหลายหลายหม่องนี่กันหน้าฮ้อนนี่มันเต็มเลยแต่ฟัง ปลาซิวปลาซิวซิว ตรงนั้น ดูสิ น้ำเป็นน้ำแข็งไม่มีเรือเลย ปกติก็เรือเขาจะขับเรือเล่นกันแถวนี้ โอ้ยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อืม พัชรพรย่างไป ข้าวเดี๋ยว หนาวมากหนาวมาก เย็นมาก กองดินพี่น้อง มันก็จะมีก้อนหินนำ กวาดหิมะขึ้นมา มันก็จะมีอันก้อนหินนี่แหม ก้อนน้อยๆ จั่งซี้นะ นั่นล่ะ บัดนั้นพอหิมะละลาย เขาเจ้าก็สิมาตัก ตักไปเก็บไว้ไสบุ หน้าหนาวก็สิเอามาโรยอีก โรยนี่นะ เนี่ย หินนี่กันเฮาลื่นเวลาหิมะนะ โอ้ย เย็นอีหลีพี่น้อง ลมพัดแล้วก็เย็น <laughs> เย็นจริงๆ นะคะ โอ้ โน่น สามารถเดินข้ามไปฝั่งโน้นได้เลยเนี่ย ถ้ามันนั่นเป็นน้ำแข็งเนาะ ก็ย่างข้ามไปฝั่งพุ้น โอ้ย เขายังมีเรือข้ามฟากนะ ติต้า แฟรี่พี่น้อง เรือแฟรี่เห็นบ่ นั่น เรือแฟรี่ข้ามฟากไปพุ้น เอา เขาก็ยังแล่นได้เนาะ เพราะว่าเอารถขึ้นเรือข้ามไปเกาะนั่นแหม เออ เปิดใช้บริการอยู่หาดหิมะ โอ้ย พี่น้อง พี่พรเย็นมือ <laughs> เย็นมากค่ะ มาแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า